เปิดคลิปสุดซึ้ง น้ำตาไหลไม่รู้ตัว ไบรท์ พิชญทัฬห์ โพสต์สุดอาลัยหลังสูญเสียคุณแม่มนทิรา ทั้งนี้ได้เผยคลิปที่ไบรท์เคยโพสต์ไว้ขณะไปกราบคุณแม่ แล้วคุณแม่อวยพรให้ลูกสาวอย่างสุดซึ้ง เห็นแล้วสุดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ ทำงานการหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่รักของแม่แล้วก็ของทุกๆคน สิ่งที่ลูกทำไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูดูแลแม่อย่างดี ขอให้ลูกมีสุขภาพกายที่แข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง ที่จะนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีงาม <laughs> สิ่งใดเลิศสิ่งใดประเสริฐขอให้บังเกิดกับลูกสาวแม่นะ
ค่ะ รักแม่นะ
จ้ะ
ให้แม่แข็งแรงในทุกๆวันเลย
ค่ะ อืม
ให้แม่แข็งแรงขึ้นทุกๆวัน
อืมโอเค
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ